สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาในแนวทางลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี0 7 2 1 3 4นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้รูดไปที่4นะคะรูดไปที่4นะคะ4กับ7เอา7ก็ชอบนะคะ ขอรูดไปที่7แล้วกันนะคะทุกคน ขอรูดไปที่7นะไม่รูด4แล้วตอนแรกว่าจะรูด4นะคะ เปลี่ยนใจนะคะขอรูด7นะคะ ก็จะมี70นะคะ มี71มี72มี73แล้วก็มี74นะคะ เอาแอดมินก็เขียนไปไม่ได้ดูเลยนะคะ74 75 76 77 78แล้วก็79นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น70 71 78 79 76 จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ เวลาแอดมินลงแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า